ท่านประธานที่เคารพผมนาย AbhiSit เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี คำถามที่ท่านสมาชิกได้สอบถาม นอกเหนือจากเรื่องของการใช้สื่อนะครับจะถามไปถึงเรื่องของตัวข้อเสนอการปรองดองหรือกระบวนการการปรองดอง ที่จริงแล้วก็คงจะต้องใช้เวลาในการที่จะให้รายละเอียดกัน ซึ่งก็คงจะไม่สามารถทำได้ทั้งหมดนะครับในในเวทีนี้ แต่หลักๆครับอยากจะเรียนย้ำอีกครั้งนะครับว่าสิ่งที่เป็นข้อเสนอห้าข้อเนี่ย คือความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาถึงรากฐานของความขัดแย้งที่มีอยู่ในปัจจุบัน ข้อที่หนึ่งนั้นผมคิดว่าสืบเนื่องและก็เกี่ยวเนื่องกับคำถามของท่านสมาชิกด้วยว่า พูดถึงเรื่องกรณีของสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ขอเรียนนะครับว่าที่จริงแล้ว ต้องอยู่บนความเป็นจริงและความพอดี ความเป็นจริงและความพอดีก็คือว่า ปัจจุบันนั้นก็มีกลุ่มบุคคล ซึ่งได้กระทำผิดกฎหมาย กระทบต่อความมั่นคง และมุ่งไปที่สถาบันพระมหากษัตริย์ส่วนหนึ่งซึ่งก็ได้มีการดำเนินคดีกันอยู่ เช่นกรณีของบุคคลซึ่งใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดำเนินการ และจะมีความเชื่อมโยงไปถึงใครอย่างไรก็ต้องว่าไปตามคดี แต่สิ่งที่ผมเสนอในแผนของการปรองดองนั้นก็คือว่า ถึงวันนี้คงไม่พอแล้วล่ะครับ ที่ใครคนใดคนหนึ่งหรือคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง จะบอกเพียงแค่ว่าจงรักภักดี ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ที่ทำผิดกฎหมายในเรื่องนี้ ทุกคนต้องมาช่วยกันครับ ทำความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสถาบัน อันเป็นที่รักเคารพยิ่งเทิดทูนของพวกเราทุกคน ให้ทราบว่าระบบเป็นอย่างไร ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนจะแก้ไขกันอย่างไรไม่ว่าจะเป็นทั้งในและต่างประเทศ และที่สำคัญที่สุดครับ กรณีที่มีการกระทำผิดกฎหมายอย่างชัดเจนโจ่งแจ้งผ่านสื่อต่างๆใคร มีความเชื่อมโยงใครรู้จักกลุ่มบุคคลเหล่านี้ ถ้าไม่เห็นด้วยกับการกระทำเช่นนี้ต้องมาช่วย ฝ่ายเจ้าหน้าที่เข้าแก้ไขปัญหาไม่ใช่เพียงแค่ปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องอันนั้นคือประเด็นแรก ประเด็นที่สองนั้นก็เป็นปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำความไม่เป็นธรรมในสังคม ซึ่งก็จะเป็นจุดที่ การเคลื่อนไหวชุมนุมไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือไม่ก็ตามเนี่ย จะหยิบยกขึ้นมาเสมอ ตรงนี้ก็มีความคืบหน้าครับขณะนี้ภาคประชาสังคมภาคประชาชนหลายองค์กรเขาจับมือกัน ไม่ได้มีเรื่องของสีทางการเมือง แล้วก็มาจากหลากหลายภูมิหลังไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจบ้างภาค องค์กรพัฒนาสังคมบ้างแม้กระทั่งข้าราชการบางส่วน เขาก็กำลังไปดำเนินการในการที่จะ ดูปัญหาที่เป็นพื้นฐานของความไม่เป็นธรรมในสังคม วันที่ สิบสอง สิบสาม นี้รัฐบาลก็เปิดเวทีให้เขา ผ่านกลไกของคณะกรรมการชุมชนนะครับที่แก้ไขพัฒนาชุมชน แล้วก็จะเปิดโอกาสให้เขาได้มีการจัดเวทีของเขาเองคาดว่าจะสามารถนำข้อเสนอในเรื่องนี้มาให้ผมได้เนี่ยไม่น่าจะเกินวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ประเด็นที่สามครับ ก็เป็นปัญหาที่ท่านถามผมโดยตรงเลยก็คือเรื่องสื่อ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็ยอมรับครับว่าความคิดเห็นต่างๆนี้ที่มีการแสดงกันนั้นก็ยังรุนแรงมาก ผมเข้าใจว่าเมื่อเช้าท่านพูดว่า มีกรมประชาสัมพันธ์นะครับที่ยังมีการพูดในลักษณะที่อาจจะทำให้เกิดความรุนแรงที่จริงผมก็ได้รับทราบว่ามีโจมตีผมพอสมควร ก็เป็นเรื่องความคิดเห็นทางการเมืองครับแต่ว่าผมคิดว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ก็คืออยากจะเชิญชวนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับวงการสื่อสารมวลชนซึ่งปัจจุบันครอบคลุมไปไกลกว่า ฟรีทีวีนะฮะที่เราเรียกกันหรือโทรทัศน์ทั่วไป คือไปถึงโทรทัศน์บอกรับสมาชิกโทรทัศน์เคเบิลโทรทัศน์ดาวเทียม วิทยุชุมชน โทรทัศน์ผ่านอินเทอร์เน็ตหรือแม้กระทั่งเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเอง เชิญกทชซึ่งผมเห็นว่าเป็นองค์กรอิสระเข้ามา แล้วก็ต้องมากำหนดกติกากันละครับซึ่งต้องใช้กับทุกฝ่าย ไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับวันนั้นที่ผมออกโทรทัศน์ผมก็ได้ยืนยันว่ารวมถึงสถานีโทรทัศน์ของรัฐด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องมีการดำเนินการกำลังหากรอบในส่วนนี้อยู่ ข้อที่สี่นั้นก็เป็นเรื่องการสะสางในเรื่องของการตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมจะเป็นสิบเมษายน ยี่สิบสองเมษายน ยี่สิบแปดเมษายน ซึ่งก็จะต้องมีการตกลงกันที่จะมี คณะกรรมการที่เป็นอิสระ ความจริงแล้วองค์กรอิสระองค์กรหนึ่งก็คือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ย ได้บอกว่าจะตั้งคณะอนุกรรมการสอบตรวจสอบเหตุการณ์ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าได้มีการแต่งตั้งหรือไม่อย่างไร ถ้าคณะอนุกรรมการนั้นเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายเนี่ยผมคิดว่าเราก็จะสามารถใช้กลไกนั้นได้ถ้าเห็นว่ายังมีปัญหาก็สามารถเสนอแนะหรือจะปรับปรุงอะไรก็สามารถมาดำเนินการได้ต่อไป ส่วนข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนั้นเนี่ยก็คือ การแก้ปัญหาที่เป็นความขัดแย้ง เกี่ยวข้องกับการเมือง เรื่องที่ติดใจกันอยู่จะเป็นเรื่องเหตุการณ์ในอดีต รัฐธรรมนูญหรือเรื่องอื่นๆก็จำเป็นที่จะต้องมา พูดกันอย่างชัดเจนว่าจะมีทางออกอย่างไร ทั้งหมดเนี่ย เพื่อจะนำไปสู่เงื่อนไขว่า เราสามารถทำให้บ้านเมืองสงบได้สักหกเดือนไหม ถ้าเราทำได้ ผมก็บอกว่ารัฐบาลก็มีเป้าหมายที่จะให้มีการเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ซึ่งขณะนี้ก็รอการตอบรับจากฝ่ายต่างๆอยู่ ถ้าทุกฝ่ายเข้ามาสู่กระบวนการนี้เราเดินไปข้างหน้าหกเดือนนี้เป็นไปตามแผนนี้จริง ก็จัดการเลือกตั้งได้ ขณะเดียวกันผมก็พูดชัดเจนครับว่า ถ้าแผนนี้ไม่ได้รับการตอบสนอง บ้านเมืองยังคงมีความสับสนวุ่นวายกันต่อเนื่องต่อไปเนี่ย ผมก็บอกว่าผมก็จะพยายามทำห้าเรื่องนี้ แต่ผมจะไม่สามารถระบุได้ว่าจะมีการเลือกตั้งได้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมได้พูดไปในคืนวันนั้น ขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าโดยภาพรวมแผนนี้ได้รับการตอบสนองโดยรวมครับ ผู้ชุมนุมก็ตอบในเบื้องต้นว่า จะเข้ากระบวนการ แต่ก็ยังมี เงื่อนไขบางประการที่บอกว่ายังไม่ยุติการชุมนุม ซึ่งผมคิดว่าก็ต้องมีการทำความเข้าใจผ่านสื่อสารมวลชนถึงกระบวนการต่างๆแล้วก็รอดูว่าผู้ชุมนุมนั้นจะตอบรับหรือไม่ นะครับขณะเดียวกันก็มีกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่ม เสื้อหลากสี ซึ่งก็ไม่ยอมรับ หรือคัดค้านเช่นเดียวกัน ผมก็จะได้ดำเนินการในการเชิญตัวแทนของกลุ่มเสื้อหลากสีเนี่ยมาพูดคุยเบื้องต้นก็นัดหมายกันในวันพรุ่งนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีกลุ่มพันธมิตรที่ไม่เห็นด้วย นะครับซึ่งก็กำลังมีการพยายามทำความเข้าใจว่าแผนตรงนี้คืออะไรเพราะฉะนั้นตรงนี้คือความชัดเจนนะครับที่ผมได้เรียนว่าถ้าพวกเราทุกฝ่ายทุกคน ข้อเสนอการปรองดองนี้ไม่ใช่เป็นข้อเสนอการปรองดองระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด แต่เป็นข้อเสนอเพื่อความปรองดองของคนทั้งประเทศ ถ้าเราทำด้วยกันได้นะครับเป้าหมายการเลือกตั้งก็จะอยู่ที่ สิบสี่ พฤศจิกา ถามว่าในทางปฏิบัติยุบสภาเป็นอย่างไร ท่านก็ทราบบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว นั่นก็คือว่าการเลือกตั้งจะต้องมีขึ้นหลังการยุบสภาไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วัน ไม่เกิน หกสิบ วัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเป้าหมายในการเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกาการยุบสภาก็จะเกิดขึ้นในครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนแล้วเราก็จะแจ้งความเห็นไปยังกกต.ซึ่งจะเป็นผู้กำหนดวันเลือกตั้งในที่สุดนะครับผมกราบเรียนครับว่าท่านถามมาก็ดีแล้ว ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยมีการเลือกตั้งและไม่ได้เลือกตั้ง ผมถึงกราบเรียนนะครับว่าการกำหนดวันเลือกตั้งและการจะกำหนดวันยุบสภาเนี่ยครับ เราต้องทำงานกันอีกหนัก เพื่อให้เรามีความมั่นใจว่าการเลือกตั้งเกิดขึ้นได้ ภายใต้ความสงบเป็นการเลือกตั้งที่มีความเป็นธรรมเป็นการเลือกตั้งที่เสรีอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคำตอบเบื้องต้นนะครับที่อยากจะให้กับท่านสมาชิก ขอนิดเดียวนะครับว่า กรณีการทำหน้าที่ของหลายๆฝ่ายเนี่ยครับ ผมก็รับที่จะไปดูว่าจะช่วยลด บรรยากาศความตึงเครียดลงได้อย่างไร แต่ขณะเดียวกันก็ต้องขอเรียนว่าหลายท่านที่ท่านพาดพิงถึงไม่ว่าจะเป็นโฆษกไม่ว่าจะเป็นท่านอธิบดี เท่าที่ผมติดตามเนี่ยท่านก็แถลงตามข้อเท็จจริงที่ท่านได้มานะครับส่วนการทำหน้าที่ตรงนี้จะกระทบหรือไม่เนี่ยผมได้เรียนแล้วนะครับว่าข้อเสนอห้าข้อทั้งหมดเนี่ย ในส่วนของคดีความคดีอาญานั้น ไม่มีตรงไหนที่รัฐบาลจะไม่เดินหน้าบังคับใช้กฎหมายก็อยากทำความเข้าใจในเบื้องต้นเท่านี้ครับ